ตู่ เราปวดไหล่มากเลย ทำอย่างไรดีล่ะ นายลองทำแบบนี้ดูไหมป้อม ทำตามเราดูนะ จับข้อศอกฝั่งตรงข้ามดึงเข้าหาตัวนายแล้วทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะป้อม รู้สึกดีมากเลยตู่ งั้นเรามาต่อท่าที่สองกันเลย โอเคโอเค หันเข้ากำแพง ยืดแขนแนบ บิดตัวออก ทิ้งไว้สามสิบวินาที ท่านี้เวรี่กู๊ดมากตู่ งั้นไปต่อท่าสุดท้ายกันเลย กราบสวัสดี เฮ้ย ไม่ใช่ มือข้อศอกแนบกำแพง เอนตัวระนาบตรง ทิ้งไว้ยี่สิบวินาที กราบสวัสดี ป้อมป้อม มุกเมื่อกี้ ตู่เล่นไปแล้วตั้งแต่ต้นม้วน โทษทีโทษที แต่ท่านี้สบายอยู่นะตู่ เป็นไงบ้างป้อม ไหล่นายดีขึ้นมั้ย